กราบสวัสดีทุกคนและสาธุชนคนขายไก่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม WatzapTV ครับผมวันนี้นะฮะก็เราก็มาอยู่ในที่แบบที่ใหม่ๆอะครับที่ไม่ใช่ในห้องนะวันนี้อยู่ในรถครับผมผมจะไปเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เผ็ดที่สุดในดูดีครับนะเป็นร้านเพื่อนตากล้องครับผมแนะนำมาเราก็จะไปลองกินกันดูนะครับนะเป็นก๋วยเตี๋ยวดูดีชื่ออะไรวะแลมโบ้ครับแลมโบ้คือเผ็ดที่สุดในร้านแล้วไปเลยนะไป ได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยวเน่เน่ก๋วยเตี๋ยวนี่คือก๋วยเตี๋ยวที่เผ็ดที่สุดแล้วครับผมดูดูสีน้ำดูสีน้ำ เน่ เป็นไง เป็นไงฮะแลมโบ้ครับผมมีกระดูกด้วยนี่คือพิเศษแบบสุดๆครับผมสั่งแบบพิเศษสุดๆเลยวันนี้ที่พามากินก็เป็นอันนี้แหละครับเราจะกินวันนี้เลยเดี๋ยวผมจะชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนเลย
อืม อร่อย
เผ็ดนะสำหรับใครไม่กินเผ็ดก็สั่งแบบอื่นก็ได้นะครับนี่เขาว่ากันว่ากินกับอันนี้แล้วอร่อยนะ เขาไม่ได้จ่ายนะแต่เขาบอก <laughs> อร่อยอร่อยเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไปด้วย นี่เลยน่ากินไหมน่ากินไหมฟังเสียงแตกเนี่ยอย่างก็ เอ เอส เอ็ม อาร์ ลั่นลั่น มาครับเดี๋ยวผมจะชิมผมจะชิมเส้นก่อนเลย มันเยอะมากไม่รู้จะกินตรงไหนก่อน เสียงรถดังหน่อยนะผมนั่งกินข้างทางเลยลองแพนดูถนนเลย นะรถมันวิ่งผ่านแบบเนี้ยมันก็จะดังหน่อย นะ นี่ ความรู้สึกเหมือนกินพริกที่มีรสชาติอ่ะ เผ็ดเผ็ดขอลองแคบหมูที่เขาว่าอร่อย อืม อร่อยอร่อยแคบหมูที่ทำเองใช่ไหม สุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อยครับ แลมโบ้ฮะที่ร้านดูดีสั่งแบบพิเศษสุดๆไปเลย เริ่มแสบคอแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องไปกินบ้าง อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับดูของผม ผมกินกระดูกไม่หมดนะดูของเพื่อนผมนี่ ดูเลย หมดทั้งน้ำซุปหมดทั้งน้ำซุปหมดทั้งกระดูกดูชิโช เผ็ดมากเผ็ดจริงๆครับสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดนะก็มาสั่งเมนูอื่นของร้านเขาได้เขามีเยอะแยะเลยอันนี้คือเมนูที่เด็ดและเผ็ดที่สุดในร้านแล้วครับนะอร่อยจริงๆนะเหมือนกินพริกที่มีรสชาติอ่ะเคยกินกันไหม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พามากินก๋วยเตี๋ยวที่เผ็ดที่สุดในร้านนี้นั่นเองครับร้านดูดีนะฮะก็สาขานี้ก็อยู่ที่พิษณุโลกนะครับอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ครับผม ติดกับเซเว่นเลยเนี่ยเซเว่นอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็แวะลองเข้ามากินกันได้นะครับร้านนี้ก็เป็นเพื่อนกับตากล้องไงก็มากินได้สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะใครที่เพิ่งมาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบาย